ที่ดีนะครับ เข้ามาอยู่ในสภาในการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับ เพราะว่าการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ย มันจะต้องอาศัยคนดีเข้ามาอยู่ในสภาครับ อ่ะสวัสดีครับผมมาเลยครับ เจอกับ
สวัสดีครับ
พี่ชายสุดที่รักของผมเป็นยังไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหม <laughs> เหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วนะ
เหนื่อยเมื่อคืนมาถึง
เออเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้ว ทีนี้
อืม
ตอนนี้การเลือกตั้งกำลังเข้มข้นนะ ผมก
ครับ
็ ว่าเขาออกหาเสียงกันเยอะมากครับ เข้มข้นมากเลือกตั้งเนี่ย
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับมี
คือ
ได้เจอผู้คนไหมครับวันนี้
เอ่อ ตอนตอนนี้ผมไปเจอวันนี้ผมไปเจอผู้คนนะนะครับ ไปเจอผู้คนมา แล้วทีนี้ก็ไปถามความเห็นนะครับ
คน
คือการเลือกตั้งพศสองอ่ะการเลือกตั้งพศ
ที่ที่ ที่ไหนในกรุง พื้นที่
สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย ต้องบอกได้เลยครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ คือการชี้ชะตาบ้านเมืองครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ อ่าเป็นเหตุเป็นผลนะครับว่าการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก เนี่ยที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภานี้ ชี้ชะตาบ้านเมืองเพราะอะไร
ครับ
ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีครับ คนตกงานเยอะ คือเป็นความหวังของประชาชน กับกับการพลิกเศรษฐกิจครั้งนี้ครับ โดยเอ่อต้องบอกให้ฟังว่า ตามนโยบายของแต่ละพรรคนี่มันไม่เหมือนกัน แต่ทีนี้ตอนนี้นะครับ ผมไปเจอผู้คนมาเนี่ย คือก็สอบถามกับหลายๆคน
ได้ อ๋อได้สอบถามหลายๆคนแล้วเป็นไงบ้างครับเอ่อ
อ่าตอบ อ่าไปเจอหลากหลายอาชีพครับวันนี้อ่าวันจะไป
จะถามว่า ถาม ถาม ถามอะไรเขาบ้างครับ
ไปเจอหลากหลายอาชีพก็คือผมก็วิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องการเมืองอยู่แล้วครับอ่าผมอ่า ยูทูบ ช่องบ้านเมืองเนี่ย อาจารย์อาจารย์คมเนี่ยก็วิเคราะห์เกี่ยวกับ การเมืองบ้านเราอยู่แล้ว แต่คือในเชิงวิเคราะห์นะครับว่าการวิเคราะห์เนี่ยมันต้องถามความเห็นของแต่ละคนด้วยก็คือต้องบอกตามความจริงว่าเราจะวิเคราะห์ได้เนี่ย เราก็ต้องเอาความจริงที่มันเกิดขึ้นในสังคม แล้วก็คนที่ เขาพูดความจริงมาว่าเขาต้องการอะไร ถึงเขาจะเห็นต่างในสิ่งที่เราไม่ชอบ แต่เขาพูดความจริงมันคือความจริงของเขานะไอ้ตัวเนี้ย
แล้ววันนี้วันนี้อาจารย์อาจารย์เจอคนที่จังหวัดอะไร
เอ่อทั้งหมดผมเจอหกคนครับวันนี้เจอไปหกคน
ที่ในกรุงเทพเหรอครับ
เจอไปหกคน เอ่อ คือผมก็ถามเขาตรงๆเลยว่าเลือกตั้งคราวนี้จะไปเลือกตั้งไหม อ่าประชาธิปไตยนี่มันสำคัญ ผมก็เลยบอกเขาว่าเรามีสิทธิ์เอ่อเรามีสิทธิ์ใช้เสียงเนี่ยในการเลือกตั้งเนี่ย เราก็ให้ไปเลือกตั้งซะ อย่าให้มันคือเราก็เลือกคนดีเข้าไปทำงานแทนตัวเราหรือประชาชนนั่นแหละครับ ก็คือบอกเข้าไปอย่างนั้นแหละ
แล้วแล้วหกหกคนนี้เขาเลือกเขาไปเลือกตั้งไหมเขาจะไปไหม
อ่ะทีนี้ อ่ะผมก็ถามเลยเขาไปเลือกตั้งครับทั้งหมดเลยเขาไปเลือกตั้ง ผมก็ถามเลย ผมก็ถามเขาตรงๆเลย คือถามเขานั่นแหละครับ ถามเขาเลย
เอางั้นถามตรงงั้นผมถามตรงๆเลยเขา
อ่ะก็ก็จะถามอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกสาขาอาชีพเลย คนแรกนี่เป็นรปภ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
อ๋อเหรอ
คนแรกนี่เป็นรปภเลยอ่าเป็นรปภก็ถามคุยเล่นกับเขาอ่าคนแรกนี่เขาเป็นรปภภาคอีสาน เขามาทำงานเป็นรปภนานแล้วอ่าแต่คนแรกที่อยู่
บ้านเขาอยู่ที่ไหน อ๋อแต่บ้านเขาอยู่ต่างจังหวัด
เออบ้านเขาอยู่ต่างจังหวัดอ่ะเขาก็อยู่ภาคอีสานนั่นแหละก็อยู่ต่างจังหวัดก็พูดตรงๆเลยว่าเขาเป็นคนภาคอีสาน
เอาแล้วเขาจะกลับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไหม
ก็คุยกับเขา เออเขาก็จะไปเขาบอกว่าเขาก็มีพรรคอยู่ในใจของเขาอยู่แล้ว คือเขาชอบมานานแล้วเออเขาชอบมานานแล้ว
เขายังไม่เปิดว่า เขาบอกไหมว่าเขาเลือกพรรคอะไร
เขาบอกว่าเขาเลือกเพื่อไทย
อ๋อเพื่อไทยละหนึ่งมาละหนึ่งหนึ่งคะแนนละ
เพื่อไทยแต่ไม่ใช่เอ่อเอ่อคุณอุ๊งอิ๊งนะที่หาเสียงเขาชอบคนที่หนีออกไปก็คือลุงโทนี่เขาพูดชัดเจนเลย
อ้าวเหรอ
เขาชอบสามสิบบาท ชอบบัตรสามสิบบาทของลุงโทนี่
อืม
คือสามสิบบาทมันช่วยครอบครัวเขาได้คือรักษาทุกโรคอ่ะสามสิบบาทเขาพูดชัดเจนเลยตรงนี้รปภนะรปภ
อันนี้คือ นโยบาย อืม ไม่ลังเลเลย
ไม่ลังเลสักอย่างเลยพูดชัดเจนเลยว่าเขาเลือกเพราะว่าบัตรสามสิบบาทเพราะว่ามันช่วยครอบครัวเขาได้
อ่ะเอาโอเคโอเคเอาคนที่สองล่ะคนที่สองล่ะทำอะไรครับ
อ่ะ อ่า คนที่สองเนี่ยคนที่สองเนี่ยเป็นพ่อค้าแม่ขายในตลาด พ่อค้าแม่ขายในตลาดอ่าไปซื้อของไปขายอืมเป็นพ่อค้าแม่ค้า
อ๋อพ่อค้า ธุรกิจเออเป็นพ่อค้าแม่ค้า
อ่า
อาชีพส่วนตัว
อ่าธุรกิจส่วนตัว
เออกี่คนฮะคนที่สองนี่กี่คนคนสองคนเดียวหรือสองคนคนเดียว
อ่าคนเดียวคนเดียวคนเดียว
โอเค
อ่าคนเดียว เลือกเพื่อไทยเหมือนกันใช่
เอาถาม เพื่อไทยเหมือนกัน
เออบอกเพื่อไทยเลยชัดเจน
อ้าวทำไมถึงเลือก
ชัดเจนเลยเพื่อไทย อะไรนะ
ไม่ได้ดูนโยบายตอนนี้หรือว่าดูนโยบายตอนนี้หรือว่าดูมาจากอะไรทำไมเลือก
เขาดูมานานแล้ว เขาดูมานานแล้วเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจปากท้องแต่เพื่อไทยชูค่าแรงอะไรต่างๆชูเรื่อง เอ่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจต่างๆ
เศรษฐกิจ
เขาก็เลยเจาะจงไปที่เพื่อไทยเออใช่
เน้นเศรษฐกิจเป็นหลัก โอเคอ่ะคนที่สามล่ะ อาชีพอะไรครับ
แม่ค้าคนนี้รอบก่อนเขาเลือกประชาธิปัตย์
คนที่สามครั้งที่แล้วเลือกประชาธิปัตย์
ไอ้คนที่สองเมื่อกี้อ่าเขาเรียกเลือกประชาธิปัตย์ครั้งที่แล้ว
อ๋อแต่ครั้งนี้จะเลือกเพื่อไทย
แม่ค้า เออครั้งนี้เลือกเพื่อไทยเลยเพื่อเศรษฐกิจปากท้องเขาบอก
อืม
เขาบอกเศรษฐกิจปากท้องนะ
อืม
อืม ส่วนไอ้ส่วนคนที่สามเนี่ยเป็นคนทำงานเป็นคนทำงานคนที่สาม
พนักงานบริษัท
พนักงานบริษัทเลือกเพื่อไทยเหมือนกัน
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายชัดเจนเลยเพื่อไทย นโยบายค่าแรง
เพื่อไทยโอ้ สามต่อหกแล้วเนี่ยสามต่ออ๋อค่าแรง
ค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาท เออเน้นค่าแรงเขา
ค่าแรงโดนใจ
จะเอาสองหมื่นห้าไง สองหมื่นห้าพนักงานออฟฟิศไง
อืม
อันนี้เน้นเลย
ก็ก็ดีนะเพราะของมันแพงเหลือเกิน เดี๋ยวค่าแรงขึ้นของขึ้นอีก
ไอ้ อ่ะคนที่หนึ่งอ่ะชัดเจนคือว่าเขาต้องการเอ่อรักษาทุกโรคเพราะว่าคนในครอบครัวเขามันเนี่ย
อ่าเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นไป
คนที่สองเนี่ยเป็นแม่ค้าต้องการเศรษฐกิจอ่าต้องการเศรษฐกิจ
อ่า
ส่วนในคนที่สามนี่เป็นพนักงานออฟฟิศ
คนที่สาม
อ่าพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานออฟฟิศ
ก็อยาก จะได้เงินเดือนเยอะขึ้น
อ่าเขา เขาจบปริญญาตรีเขามีความรู้เขาก็บอกว่าคือหนึ่งค่าแรงเท่านี้มันอยู่ไม่ได้หรอกถ้ามันไม่ได้ตามที่เขาต้องการเขาก็ไปอยู่ต่างประเทศก็พูดแค่นั้นเลยคนที่สาม
โอเคคนที่สี่ล่ะผู้ชายผู้หญิง
คนที่สี่นี่มีอ่าคนที่สี่นี่มาด้วยกันเป็นกลุ่มไอ้ตัวนี้อนาคตใหม่
อนาคตใหม่ไม่มีนะ
อะ
อนาคตใหม่ไม่มี
ไอ้ไม่ใช่ก้าวไกลก้าวไกลพูดผิดแต่เขาพูดถึงธนาธรเนี่ยเขาพูดถึงธนาธรผมก็เลยเออเขาพูดถึงธนาธรก็ยังนึกถึงอนาคตใหม่อยู่ใช่ใช่
มากี่คน อ๋อเขาเลือกธนา ถึงธนาธรก็ก็เลือกก้าวไกลแหละ
ใช่ ใช่
กี่คนกี่คนกี่คน
อ่าใช่ ตอนนี้สามคนเลยเป็นนักศึกษาทั้งหมดเลยเป็นเป็นเรียนอยู่เรียนอยู่ เรียนอยู่มอรามเนี่ย
อ๋ออย่างนี้ก็สาม อ่ะก็เท่ากันเด็สามต่อสามต่อสาม
ไม่เราเราถามแค่คนเดียวแต่แต่เขาไปกับพวกเขาด้วย อ่ามันเป็นเหตุและเป็นผล
เอามาให้หนึ่งคะแนนอ่ะ
ก็ถือว่านับนับเป็นหนึ่งอย่าไปถามทั้งหมดดินับเป็นหนึ่ง แต่ไอ้สองคนนั้นเขามาแจมไม่เจอเขาเขามาด้วยกันในนี้เขามาด้วยกัน
แล้วเขาเลือกเหมือนกันไหมอ่ะเขาเลือกเหมือนกันไหม
เหมือนกันเลยเพื่อไอ้อ่าก้าวไกลเหมือนกันเลย
เอาคนละหนึ่งคะแนนนะคนละหนึ่งเสียงก็เท่ากับสามสามโอเค
พูดผิด ก็ก็ถือว่า
เพื่อไทยสาม
ก็ผมคือว่ารับเป็นกรุ๊ปไอ้นี้เป็นกรุ๊ปไอ้นั่นผมถามเดี่ยวผมผมนับเป็นเป็น
ก้าวไกลสองสาม
เป็นเป็นจุดเป็นคนที่ขึ้นมาไงแต่ไม่ได้มาไม่มากี่คนเนี่ยนับเป็นหนึ่งแค่นั้นเองผมคิดอย่างนั้น
เอาถ้าเกิดเออเขามาสองคนแล้วเขาเลือกคนละพรรคล่ะ
อืม
จะนับยังไง
ก็ไม่ได้ถามไอ้ถามคนเดียวแต่มันตอบด้วยกันสามคนไอ้คนเนี้ย
อ๋อโอเคเข้าใจละ
เป็นนักศึกษามันตอบด้วยกันสามคนมันมันไม่เกี่ยวก็ต้องถามแค่คนเดียว
เราถามคนนั้นคนเดียวคนอื่นจะตอบไงไม่สน
เออถูกแต่ที่มันตอบรวมกันมาเลยก็คือมันตอบสวนกันมาเลยคือก้าวไกล
โอเค งงว่ะ อ้าวมันก็จะเป็นสามสามดิหรือจะให้สามหนึ่ง
ชัดเจน ไม่ใช่กลุ่มกลุ่มนี้บอกเลยว่า กลุ่มนี้มีความรู้
ให้หนึ่งคะแนน
เพราะว่าหนึ่งกลุ่มนี้มีความรู้เพราะอะไรรู้ไหมกลุ่มนี้มันเรียนเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายมาด้วยมันชอบประชาธิปไตยเศรษฐกิจปากท้องไม่ได้สนใจอะไรแต่มันมันชอบความถูกต้องนะกลุ่มนี้พูดชัดเจนเลยว่าชอบความถูกต้อง
อ๋อ
เอ่อไม่ได้ชอบเรื่องไอ้นี่อ่ะนี่เธอพูดชัดเจนเลย
ไม่เอาเผด็จการ
อ่า
แต่อาจารย์ให้อาจารย์คมให้หนึ่งคะแนนนะเป็นสามต่อหนึ่งละ
อ่าหนึ่งคะแนนผมผมให้หนึ่งคะแนนทุกไอ้ที่ขึ้นมาเพราะว่าถามถามแค่ประเด็นเดียว
คนเดียว ถามคนเดียวคนอื่นจะตอบไงไม่สนถามเอาคนเนี้ย
เออถามแค่คนเดียว ถามคนเดียว เออใช่ถามคนเดียวเพราะว่าถ้ามาตอบเป็นกรุ๊ปอย่างเงี้ยถ้ามาตอบเป็นกรุ๊ปอย่างเงี้ยก็มันก็จะจะดูมั่วไปหน่อยเออ
โอเค เดี๋ยว โอเคโอ้หลักการดีมากเลยอาจารย์นี่โอ้โหหลักการโคตรดีเลย
ก็ถูกไง ไปถามไอ้นี่ไปตอบพรรคนี้ไปถามไอ้นี่ตอบพรรคนี้มันเลือกคนละอย่างกัน อาจารย์ไม่เอา
เอาคนเดียวเลยดู
อ่า
เวลาเลือกนี่เลือกถามนี่ดูจากไรหน้าตาหรือว่าดูจากเอ่อความ สวยความหล่อ
ก็คือถามใครใครตอบได้ก็ก็ก็ตอบใครไม่ตอบเขาก็ไม่อยากตอบความเห็นทางการเมืองก็อย่าไปถามเขา
หรืออายุ ใครตอบ
มันไม่ใช่เรื่อง
อ๋อ
แค่นั้นเอง
โอเค
แต่ผมเป็นคนชัดเจน
เอาโอเคเอ่อ
แต่ผมก็บอกเขานะ
ก็เป็นเอ่อ
ผมบอกเขาเลยนะว่าคุณชอบพรรคไหนมันไม่ได้ผิดผมแค่ถามคุณเฉยๆแค่ถามความเห็นผมไม่ได้ไปคาดคั้นว่าเฮ้ยมันจะผิดหรือมันจะถูกผมไม่ได้ถามคนอย่างนั้นนะ
แล้วบอกเขาไหม บอกเขาจะมาทำโพลรายวันเนี่ยบอกเขาไหม
ก็บอกเขาเลยบอกก็ชัดเจนเลยบอกเขาเลยว่าผมทำช่อง
ขออนุญาตเขายัง
YouTube เกี่ยวกับบ้านเมืองอยู่แต่ผมก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะเนี่ย แต่ผมบอกสาขาอาชีพแค่นั้นเอง ถูกไหมล่ะ
ของไม่ได้ว่าอะไรนี่เขาอนุญาตแล้วก็ไม่เป็นไร
เออ
เอาความจริงมาพูด
เอาก็ความจริงมาพูดของสังคมก็ต้องความจริงมาพูดสิ
เอาคนที่ห้า พอแล้วพอแล้วน้ำเยอะแล้ว
สังคมมัวแต่ตลบตะแลงหลอกลวงกันมันก็วุ่นวายไปหมดแหละแหม
น้ำเยอะแล้วเอาคนที่ห้าคนที่ห้าว่าไงคนที่ห้าเลือกอะไร
คิดเยอะ อ่ะ คนที่ห้าเนี่ย
ผู้หญิงผู้ชาย
คน
อายุเท่าไหร่
อ่าคนที่ห้าเนี่ยเป็นอ่าเป็นผู้ชายคนที่ห้าเนี่ยเป็นผู้ชาย
อายุประมาณ
อ่าอ่าทำธุรกิจอ่าเป็นธุรกิจส่วนตัวมีความรู้เข้ารถไปซ่อม อ่าเขาไปรถไปซ่อม
โอเคก็เลย
อ่า
คนที่ห้าทำธุรกิจส่วนตัว
ใช่
โอเคเขาเลือกพรรคอะไรครับ
เพื่อไทย เพื่อไทย
อ้าว สี่หนึ่งละสี่หนึ่งสี่หนึ่ง
อ่า
เพื่อไทยทำไมเขาถึงเลือกอ่าอ่าอยากรู้อยากรู้ทำไมเขาถึงเลือกเพื่อไทย
อันนี้ อันนี้ชัดเจนเลยเขาทำธุรกิจเศรษฐกิจครับเขาไม่ได้สนเรื่องอื่น
เศรษฐกิจปากท้องเออมัน
เงินฝืดเคือง ฝืดเงินฝืดเคืองเขาบอกว่าเงินมันฝืดเคือง
ทำธุรกิจจะได้
ใช่เงินมันฝืดเคือง
ตอน ตอนยุคลุงตู่นี้มันฝืดเคืองเศรษฐกิจไม่ดี
ใช่
โทษลุงตู่อีกว่างั้น
เออมัน มันก็คือเขาก็พูดตามความจริงนั่นแหละแต่มันมันเออเราก็ต้องมองเป็นเหตุและเป็นผลไอ้พี่ คือถ้าไปถามคนคนหนึ่งจะให้เขาพูดอะไรในใจบางคนเขาก็ไม่ตอบเราหรอกเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็มีอยู่ในใจเลือกแต่เขาไม่ขอตอบมันก็มีก็เรื่องของเขาแค่นั้นเอง
เขาบอกไหม
อ่าแต่คนที่หก คนที่หกนี่ชัดเจนเลยคนที่หก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้าห้าคนนี้ก็คือเขาตอบ เลยไม่ลังเลเลยเหมือนกันไม่มีใครแบบกำลังคิดอยู่
ไม่ลังเล ไม่ลังเลก็พูดกับเขาตรงๆว่าไม่เป็นไรหรอกเราคุยกันก็บอกแค่
โอเค อ่ะคนที่หก
คนที่หกเพื่อไทย
อย่าเพิ่งบอกสิถามอาชีพอายุก่อน
ไอ้ตัวเนี้ยเออเขาไม่ได้บอกว่าเขารับจ้างทั่วไป
ฟรีแลนซ์
แต่ แต่พูดตรงๆว่าไอ้คนเนี้ยเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองว่ะ เพราะว่ามันรู้หมดเลยพูดนู่นนั่นนี่มันมันเคยออกไปประท้วงกับเสื้อแดงว่ะไอ้คนเนี้ย
เหรอ
ชัดเจน
เขาบอกเหรออย่าไปเรียกไอ้คนนี้ดิแบบเรียกคนท่านคนนี้คนคนนี้
เออคนนี้ อะไรนะ
คุณคนนี้อย่าไปเรียกไอ้
อ๋ออ่าคุณคนนี้คุณคนนี้อ่าเรียกเรียกเขาเพราะว่ามันอายุ
คุณคนนี้
อายุไม่ได้มากกว่าผมไงผมก็เลยเรียกอ่า ก็ไม่ได้ว่าอะไร
แล้วเขาเรียกเราไอ้ไหม
อ่าไม่ไม่หรอกอ่ะ
เขาเรียกเราไอ้ไหมเรียกอาจารย์
ไม่ไม่ อ่าอ่าอ่า ก็เรียกตามนั้นแหละก็ก็ก็พูดผิดไปแล้วก็จะไปทำยังไงได้ก็ต้องคือพูดกันแบบชาวบ้านอ่ะเราเราเป็นนักวิเคราะห์ชาวบ้านอ่ะทำไงได้
โอเคโอเคเอาเอาพี่คนนี้เขาเลือกเสื้อแดงเอ้ยไม่ใช่ผู้ผิดเลือกเพื่อไทย
อ่า อ่าเรื่องเพื่อไทยแต่คนนี้เป็นนักเคลื่อนไหวของเสื้อแดง คนนี้รับจ้างทั่วไปแต่เขาไม่บอกอาชีพเขาโดยตรงหรอกผมว่าไม่น่าจะรับจ้างทั่วไปหรอกน่าจะมีอะไรๆบางอย่างเพราะว่าการแต่งตัวเนี่ยไม่น่าจะรับจ้างทั่วไป
เขาแต่งยังไงฮะแต่งตัวยังไงถึงว่าดู
เออ ก็แต่งตัวดูดีอ่ะ
หรอ
อืมแต่ไม่น่ารับจ้างทั่วไปดูจากผิวพรรณน่าจะเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองไอ้ตัวเนี้ย เพราะว่าเขาพูดเรื่อง
แสดงว่าเขาพูด
เขาพูดว่าเขาเคยไปประท้วงอะไรนู่นน่ะนู่นนั่นนี่
อื
เขาชอบเสื้อแดงจ๋าเป็นเสื้อแดงจ๋าเลย
ม
อ่าไปตามเหตุและผลนะตัวเนี้ยคือพูดตามเหตุและผล
ตามเอาตามที่เราไปเจอมาสัมผัสมาวันนี้
เอ่อตามที่เราไปเจอมาแต่คือในเชิงนโยบอ่าต้องยอมรับว่า นโยบายของเพื่อไทยเนี่ย อ่าในเชิงพูดความจริงนะนะคือนโยบายดี กล้าเสี่ยงวัดดวง อืม กล้าเสี่ยงเพราะว่า
แสดงว่าวันนี้เพื่อ เพื่อไทยมาเท่าไหร่มาห้า
เพื่อไทยมาห้าเลยอนาคตใหม่มาหนึ่ง
ก้าวไกลมาหนึ่ง
ไอ้ไอ้ก้าวไกลมาหนึ่ง
ก้าวไกลมาหนึ่ง โอ
อืม
้
มาหนึ่งเลย
เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้อาจารย์ช่วยหา ถามคนที่เจอหน่อยนะครับอยากจะเจอพวกเอ่อพลังประชารัฐ
เออ คือ
หรือ
อ่ามัน
จะมีไหม
มันไม่ถามส่วนใหญ่เนี่ยพลังประชารัฐเนี่ยที่จะถามถามดูนะ มัน คือเราต้องพูดถึงนโยบายเพื่อไทยก่อน เพราะว่าที่ผมฟังดูไอ้ห้าคนเนี่ย เอ่อห้าคนในที่กลุ่มที่ผมไปถามเนี่ย
ครับ
เขาเลือกที่นโยบายที่
อ้าวคนหนึ่งเขาเลือกที่โทนี่นี่คุณลุงโทนี่ คนหนึ่งคนหนึ่งคนแรกอะ
เอา เอ่อโทนี่ก็ก็นโยบายเขาไงนโยบายเก่าเขาบัตรสามสิบบาทก็นโยบายอ่ะพี่ นโยบายดีอ่ะ
อ๋อ
เออนโยบายดีคนก็เลือกอะไรประมาณนี้แต่เหตุผลตามมุมนะ
นโยบาย
มันคือ มันเป็นดวงหรือเปล่าไม่รู้ว่ะ พอพลังประชารัฐเข้ามามันเสือกมามีโควิดแล้วก็เกี่ยวไปกับเศรษฐกิจด้วยแล้วก็เหมือนบริหารประเทศมัน ก็อย่างที่มุมที่เห็นนะแล้วแต่คนคิดนั่นแหละ บางคนก็บอกว่าดีบ้านเมืองสงบก็เหมือนที่บอกอ่ะ เอ่อพลังประชารัฐอ่ะแต่จริงๆคนไม่ใช่ไม่ต้องการบ้านเมืองสงบเพราะว่าสงบเศรษฐกิจมันไม่ดีไงมันไม่ได้ค้าขาย
ครับ
ไม่มีเงิน มันสงบก็คือมันสงบแล้วมันเงียบเลย
เงียบคนเอ่อไม่ไปไหนมาไหนเลย
ไม่ไปไหนมาไหน
ไม่มีลูกค้าเลย
แล้วแล้วมันเหมือน
ไม่มีลูกค้าเลย
ไอ้ไอ้พูดเชิงตลกตลกนะนี่พูดเรื่องตลกนะมันเหมือนเวรกรรมอ่ะ พอมาปุ๊บโควิดเข้ามาเลย
ทำไมอ่ะ
แล้วก็เอาโควิดมาก็กู้เงินกู้เงินเดี๋ยวก็ขึ้นภาษีนี่เออ
ไม่เกี่ยว โควิดมันเป็นทั้งโลกไม่เกี่ยวจะไปโทษใครหรอก
เอาถ้าเป็นทั้งโลกแล้วมันมีมาตรการ
ประเทศอื่นก็ยังหนักกว่าเราเลย
เรามีมาตรการที่เข้มแข็งใครอะเอางี้ เราไม่รู้อะไรหรอกว่ามันจะเกิดขึ้นน่ะแต่เราก็ต้องเตรียมแผนไว้ก่อนวางแผนไว้แต่ตอนเนี้ยเอ่อมันมีอยู่สองคนที่เพื่อพูดถึงถึงเรื่องไอ้ นายกรัฐมนตรีนะที่เป็นว่าจะเป็นแคนดิเดตแทนอุ๊งอิ๊งนะ ตัวนี้ของเพื่อไทยนะ
อ้าว
สองคนนี้ก็พูดน่ะ ก็คือ
ทำไมทำไมเขาน่าสนใจยังไงสองคนนี้
สองคนนี้น่าสนใจคือ อ่าไอคนที่เป็นนักธุรกิจอ่ะ เขาบอกว่าบ้านเมืองเนี่ยมันต้องเอานักเศรษฐศาสตร์มามามาดูแลบ้านเมือง
อ๋อ
ไอ้นี่เรื่องสำคัญ
อันนี้อันนี้ที่เขาพูด
เอานักเศรษฐศาสตร์มา คือ
ครับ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 
นักเศรษฐศาสตร์คือต้องเอาคนที่ เอ่อเป็นนักการตลาดหรือค้าขายเก่งมาบริหารบ้านเมือง อ่าติดต่อค้าขายทำการค้า อ่ารู้จักพัฒนา ไอคนที่ทำนักธุรกิจเนี่ยเขาบอกว่าเลยว่า ถ้าเพื่อไทยเนี่ยได้แคนดิเดตนายกเป็นเศรษฐา เอ่อสินทวีเนี่ยอ่าเศรษฐาทวีสินหรือสินทวีอะไรเนี่ยแหละ ที่ดังๆน่ะ เขาบอกว่าบ้านเมืองเนี่ย
เออดังทำไมเราไม่เคยรู้จัก
บ้านเมืองนี่จะไปเลยเขาบอกเขาให้ความคิดเห็นมานะ แต่ตอนนี้ก็เขาเป็นที่ปรึกษาของเพื่อไทยแล้ว
อืม
ก็ เป็นที่ปรึกษาใหญ่ด้วยมั้งเศรษฐาเนี่ย บอกได้เลยอ่ะ มีโอกาสเป็นนายกสูง
นักธุรกิจแล้วมัน แล้วมันจะเหมือนรัฐบาลชุดนี้ไหมนักธุรกิจมาทำแล้วก็ประมูลงานได้ตัวเองคนเดียวเลยมีไหม
คือถ้าการบริหารหลักของการบริหารเนี่ยถ้าคุมคนเป็นฝีมือยอดเยี่ยม ผมก็ว่าน่าจะใช้ได้นะเพื่อไทยขายเชิงนโยบายชุดนี้แล้วก็มีทีมเศรษฐกิจชุดนี้นะ เพื่อไทยนี่แรงมาก แรงมาก
ได้ไปห้าต่อหนึ่งแล้ววันนี้
คือ
เออเออหกหกห้าห้าต่อหนึ่งถูกแล้ว
คนสนใจปากท้องมากกว่า ก้าวไกลเนี่ย
แต่พรุ่งนี้อาจารย์อย่าลืม
ฮะ
พรุ่งนี้อาจารย์หาได้สิบคนเนาะ ได้ไหมสิบคน
โอ้มันยากจะไปถามก็จะตอบได้เต็มที่ก็ประมาณสี่ห้าคนนั่นแหละประมาณสี่ห้าคน แต่แต่เชิงเชิงนโยเชิงนโยบายเนี่ยต้องบอกเลยว่าคือเพื่อไทยมาแน่นอนเพราะว่าคนคนที่ตอบเนี่ยเขาพูดเขาพูดชัดเจน อ่าคนที่ไอเขาเลือกเนี่ยเขาพูดชัดเจนเลย
โอเคอ่ะอ่ะอ่ะกลับกลับมาที่ เด็กๆหน่อยทำไมเด็กอ๋อเด็กเขาถึงชอบความเออ เด็กก็ชอบอะไรนะ เลือกอะไรนะ
เออเขาชอบไอ้ ตัวนี้เขาเป็นนักศึกษาเขาชอบอ่าอนาคตใหม่ ไอ้ไม่ใช่อนาคตใหม่พูดแต่อนาคตใหม่อนาคตใหม่เพราะว่าเขาพูดถึงเรื่องธนาธรน่ะ
ก้าวไกล
มันก็เลยมันเป็นก้าวไกล
โอเคก็เป็นสรุปวันนี้อ่าสรุปวันนี้อ่าอ่าอ่า
ก้าวไกล สรุปวันนี้เลยนะ
อืม
สรุปคือเพื่อไทย เลือกเพื่อไทยห้าคน
มา อืมจากนโยบาย
อ่าก้าวไกลคนหนึ่ง อ่าก้าวไกลคนหนึ่ง
ก้าวไกลจากเอ่อ
อ่าแล้วก็ทั้งห้าคนเนี่ยเน้นไปที่นโยบายของอ่าเพื่อไทย เน้นไปที่นโยบายเพื่อไทยเลย
อืม
ตัวเนี้ย
ส่วนก้าวไกลนี่ส่วนก้าวไกลนี่เน้นว่าความประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยไงประชาธิปไตยก็คือความถูกต้องนั่นแหละเอ่อความถูกต้องที่มันจะเกิดขึ้น
อืม
แต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งนะที่ผมสงสัยอยู่ ก็คือ นี่มันสงสัยมาตลอดเพราะว่าหนึ่ง ผมไม่ได้ยินไม่ได้ไปยินผมฟังจากข่าวแล้วผมวิเคราะห์ไปเองเพราะว่าผมวิเคราะห์การเมืองอยู่แล้ว ไอ้ตัวเนี้ยเห็นเห็นเป็นเหตุเป็นผลเลยนะ ว่า ถ้าเพื่อไทยได้ คะแนนเยอะมาก แล้วมันดันสุ่มเสี่ยงว่าเพื่อไทยจะไปจับมือกับพลังประชารัฐ เพื่อจะเอา
โอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งไปขนาดนั้นเลย เอาวันนี้ก่อนว่าชาวบ้านจะเลือกใคร อย่าเพิ่งใจเย็น
ไม่มันมันเป็นคำถามที่
ปวดหัว
ถ้าบอกเอาชาวบ้านเลือกใครเนี่ย
ปวดหัวอย่าไปคิดอย่าไปคิด เออเออเดี๋ยว
เอ่อผมให้เอาเอางี้ก็คือไปไปถึงไอ้เอ่อเชิงนโยบายเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวก่อนฟังก่อน แล้วแล้วคนคนเลือกเขาจะไม่ผิดหวังเหรอเขาไม่เอาลุงตู่แล้วถ้าไปเลือกเพื่อไทยแล้วได้ลุงตู่นี่มันคนปล่อยข่าวมั่วแล้วใช่แล้ว
ไม่ใช่ลุงตู่ดินี่อย่าพูดดิเป็นมันไม่ใช่ลุงตู่นะ มันจะกลายเป็นลุงป้อมมาดิ
ลุงป้อม
เออมันจะกลายเป็นลุงป้อม
เอาง่ายๆง่ายๆเอาคนที่เลือกเพื่อไทยเขาไม่เอาทหารแล้วถ้าเกิดเพื่อไทยเขาไปอ่าไปจับกับทหารอีกแล้วเขาก็เสียใจดิใครก็จะทำอย่างนั้นใครก็จะโง่ทำอย่างนั้น
ไม่ถ้าเคสเนี้ยเอ่ออ่าอ่าเชิงที่เขาพูดนะ อ่า คนที่เขามีความรู้เหรอที่เขาพูดออกมาผมก็บอกได้เลยว่า เขาบอกว่า เอ่อมันมีโอกาสเป็นไปได้ที่เขาอยากจะเอาอ่ะลุงโทนี่กลับมา เขาไปต้องไปจับมือกับไปเอ่อพลังประชารัฐอะไรประมาณนี้เขาพูดในเชิงนี้
อ้าว อ้าวจับมือคนอื่นไม่ได้เหรอ
ฮะ
จับมือคนอื่นไม่ได้เหรอ
เอา
จับมือคนอื่นได้ไหม
พี่อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดในเชิงเชิงอ่าที่ผมมีข้อมูลอ่ะนะคือผมดูจากไอ้นี่เกมมาเนี่ย ถ้าจับมือกับลุงป้อมโอกาสที่ทหารมันจะมันจะปฏิวัตินี่น้อยมากเลยนะ น้อยนะ
อ้าวแต่มันก็ต้องมีเหตุผลในปฏิวัติเรื่องอะไร
เอา เอาก็ไม่รู้แหละ เอาไม่รู้แหละไม่รู้ว่าเหตุผลจะปฏิวัติอะไรกูจะปฏิวัติน่ะมีปัญหาวะล่ะ <laughs> เอาไหมล่ะ
พอละเบื่อแล้วพอแล้วพอแล้ววันนี้พอแล้วเบื่อแล้วคุยเรื่องนี้เบื่อแล้ว
แน่นอนไหมล่ะ ไอ้เรื่องนี้ผมไม่รู้ อันนี้ผมไม่รู้นะ
ไม่มีจะแดกแล้ว
เออเออเออ
พอแล้วพอแล้ววันนี้พอแล้ว
อันนี้ผมไม่รู้ เออ ก็บอกไม่ไม่รู้อ่ะ
นี่นี่มันดิสเครดิตพรรคเพื่อไทยแล้วจะพรรคเพื่อไทยจะไปเอาลุงป้อมบ้าแล้วใครจะเลือก
เอาไม่ได้รีเครดิต
เนี่ยคนทำมา
เอา
ทำให้คนเขาลังเลเนี่ย
คือบอกให้ได้เลยอ่ะเขาเขาพูดมาอย่างนี้ผมก็ต้องพูดพูดชัดเจนเพราะว่าผมนี่
เขาว่าใครเขาเขาว่าใครเขาใครพูดเขาว่าใคร
ก็คนที่มีความรู้ก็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 คนที่มีความรู้ที่เขาคุยกับผมนั่นแหละ ไม่ใช่ผมนะ
คนคนที่เท่าไหร่คนที่เท่าไหร่
เออ เอ่อคนที่เขาเป็นนักธุรกิจนั่นแหละ
ไม่ใช่คนที่คุยกับเราวันนี้คนไหนไม่เอาคนอื่นไม่เอาเอาวันนี้วันเดียวพอ
คนที่หนึ่งเป็นใครวะคนอ่าคนที่หนึ่งเป็น
เดี๋ยวปพ
รปภ คนที่สองเป็นอ่า
อืม
แม่ค้า อ่า
อืม
แล้วก็ มี เอ่อพนักงานบริษัท อ่าพนักงานบริษัท
อืม
แล้วก็มีนักธุรกิจ อ่านักธุรกิจเจ้าของธุรกิจ นั่นแหละคนนั้นแหละ
อืม อ๋อคนนั้นบอก
เออเขาเขาฟังการเมืองอยู่เขาบอกว่ามันเขาพูดอ่าเขามีข้อมูลตรงกันกับผมอยู่อย่างหนึ่งมันมีการไปคุยกันที่ฮ่องกง ระหว่างลุงป้อมกับลุงโทนี่ เขาพูดทำนองนี้แต่ไม่รู้คุยกันเรื่องอะไรนะ
ทำไมไม่โทรคุยกันนะ ทำไมไม่วิดีโอคอล
ไม่รู้คุยกันเรื่องอะไร
ต้องบินไปเลยเหรอ ต้องบินไปเลยเหรอ
บินไปบินไปมันก็มีข่าวออกอยู่ในทีวีมีข่าวอยู่ผมก็ฟังข่าวมาเหมือนกันไม่ใช่ว่าผมเอาข้อมูลมาจากไหนอ่ะเอาข้อมูลมาจากข่าวทั้งนั้น
อ๋อไม่รู้ไม่เคยติดตาม ไม่เคยติดตามการเมืองไม่รู้
แต่ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันนะ ตกลงกันหรือเปล่าไม่รู้ตกลงกันเรื่องอะไรแต่ไม่รู้ อืม
อ่ะไม่รู้ก็มาพูดได้ไงล่ะไม่พูดไม่รู้ก็บอกไม่รู้มาพูดได้ไงล่ะ
อะไรนะ
ไม่รู้ก็บอกไม่รู้เลยไม่รู้มันไม่รู้แล้วมันพูดได้ไง ไม่รู้ก็ต้องบอกไม่รู้สิ
เอาก็ดูจากข่าวไงก็ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน
อ้าว
<laughs> ก็ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไร
ข่าวมันก็ ข่าวมันก็เนาะ อ้างข่าวอ้างข่าวมั่วละ
ข่าวเอาที่มันมีในข่าวจริงๆผมจะโกหกพี่ทำไมอ่ะมันมีข่าว
จานไม่อย่างมั่ว เอาเอาประชาชนเอาประชาเอาที่ประชาชน
อันอันนี้มันขึ้นอยู่เอ่อแต่เกมนี้นะผมบอกได้เลยว่า เพื่อไทยมาเชิงนโยบาย เอ่อโอกาสชนะขาดนี่มีสูงแลนสไลด์แน่นอน
อ่าโอเค
ฟังดู
วันนี้ห้าหนึ่งแล้วสรุปหน่อยอ่ะสรุปเร็วเร็ว
ห้าหนึ่งน้ำเสียงชัดน้ำเสียงแน่นมากน้ำเสียงแน่น
สรุปสรุป
คือ
สรุปปิด
ธรรมดาถ้าคนตอบหลวมๆ
ปิดคลิปหน่อย
คนตอบหลวมๆก็ต้องกัก
สรุปปิดคลิปหน่อย
เออแบบเออ
อาจารย์สรุปปิดคลิปหน่อยเร็ว สรุปหน่อยจะปิดคลิปแล้ว
อ่าอ่ะ
สรุป
โอเคสรุปว่าวันนี้ก็เพื่อไทยเชิงนโยบาย เอ่อมาแรงเอ่อ สองคนที่พูดเอ่อมีมีอ่า มีพนักงานบริษัทกับนักธุรกิจที่พูดชูเอ่อเศรษฐา อ่าทวีสิน ก็คือถ้าเศรษฐาทวีสิน
อีกสามคน ครับ
ขึ้นมาเป็นนายเอ่อเพื่อไทยดันให้เป็นนายกรัฐมนตรีเศรษฐกิจบ้านเมืองจะเฟื่องฟูเขาคิดอย่างนั้น
โอเค
เศรษฐาทวีสิน
อีกสามคน
ชื่อเขาใช่
และอีกสามคนเป็นนโยบายเก่า
เอ่อสามคนเป็นเอ่อนโยบายเก่าคืออาจจะติดของเก่าเพราะว่าคนนั้นคนนั้นก็น่าจะเป็นนโยบายใหม่แม่ค้าเพราะว่าเขาต้องการเศรษฐกิจ
โอเคเราเอาเอาเป็นนโยบายแล้วกันเอาสัก
เขาฟังผมเถอะ อ่าเป็นมันมันเป็นเชิงนโยบายคือเพื่อไทยมาเป็นเชิงนโยบายแล้วกันอ่า
สองคน วันนี้หกคนนะเลือกเพื่อไทยห้าที่ไปถามมาวันนี้หกคน
นโยบาย เลือกเพื่อไทยห้าต้นอ่าอีกคนนึงอีกคนนึงอ่าไม่ได้นับสามคนที่มาพร้อมกันผมนับแค่คนเดียวเขาเลือกไอ้
โอเค โอเค
อ่าก้าวไกล
ก้าวไกล
ใช่
สรุปวันนี้ที่ถามประชาชนมาเพื่อไทยห้าก้าวไกลหนึ่ง
ที่ถามมาเนี่ยเพื่อไทยห้า ก้าวไกลหนึ่ง
โอเค
เพื่อไทยเขาชูให้มาในเชิงนโยบายเขาเลือกในเชิงนโยบายนะ
พรรคอื่นยังไม่มี พรรคอื่นยังไม่มีเลยนะ
ห้าคนนี่เขาเลือกในเชิงนโยบาย
โอเคโอเคได้ได้ได้
อ่านโยบายดีเอ่อคือนโยบายจะทำเศรษฐกิจนี่แหละเกี่ยวกับเศรษฐกิจปากท้องเรื่องนโยบาย
แล้วเดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวคืนนี้คืนนี้อาจารย์ เก็บข้อมูลแล้วก็พรุ่งนี้มาคุยต่อเนาะจดไปด้วยนะ
ได้เดี๋ยวจะเก็บข้อมูลมาเดี๋ยวก็อ่าเอามา
จดไปด้วยเดี๋ยวลืม
เล่าให้พี่ฟังแล้วก็เดี๋ยวพี่อยากถามอะไรก็ถามมาได้แค่นั้นเอง อ่ะก็ตามนั้นแหละครับ
อ่าอยากจะได้พรรคอื่นมั่งอยากได้ยินเสียงพรรคอื่นมั่ง
มันเขาตอบพักนี้อ่ะก็ก็เดี๋ยวจะถามพรรคอื่นดูว่าเป็นยังไงว่าคือยังไง
ที่ประชาชน ไม่ไม่เอา ที่เขาเลือกพรรคนู้นพรรคนี้เพราะอะไรเนี่ยอาจารย์อย่าลืมถามมานะเดี๋ยวจะอยากจะรู้
เออได้ได้เดี๋ยวจะถามก็เพื่อเพื่อไทยเอ่อตัวเนี้ยที่เขาเลือกเพื่อไทยเพราะว่าเชิงนโยบายเขาต้องการให้เศรษฐกิจมันดี
โอเครู้แล้วแล้วล่ะ
อ่าแค่นั้นเอง
รู้แล้วครับ
อ่าครับอ่าก็ขอขอบคุณมากเลยครับพี่ชายสุดที่รักของผมก็ยังไงเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลมาเล่าให้ฟังอีกในวันพรุ่งนี้
งั้นฝาก พรุ่งนี้อาจารย์ ครับ
ก็ขอขอบคุณมากเลยครับที่มีบทสนทนากันให้คนที่ได้รับชมช่อง YouTube บ้านเมืองนั้น ได้รับความรู้เกี่ยวกับการเมืองและก็วิเคราะห์พิจารณาว่าตัวเองชอบพรรคไหนก็ให้เลือกพรรคนั้นที่ตัวเองชอบหรืออยากจะพรรคนี้นโยบายดีจะเปลี่ยนมาเลือกก็โอเคก็แล้วแต่ก็แล้วแต่การตัดสินใจของคุณเพราะว่าบัตรประชาชนใบเดียวก็คือคุณเป็นคนไทยแหละก็ขอให้รณรงค์ให้ทุกคนนั้นออกไปเลือกตั้งกันซะเพื่อจะเลือกคนดีเข้าสภาบริหารประเทศให้เรากินดีอยู่ดีหรือยากจนกว่าเดิมก็ว่ากันไป
แล้ว อ่ะแล้วก็แล้วก็แล้วก็หกคนเนี่ยเขาเขาตัดสินใจหมดแล้วยังไม่มีใครที่ลังเลเลยเนาะโอเคแสดงว่าเขาตัดสินใจมาแล้ว
ไม่พี่จะคิดอย่างนั้นสิเขาอาจจะบอกผมตอนนี้สับขาหลอกเขาอาจจะไปเลือกพรรคอื่นก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะตอนนั้น
อ่า
ตอนนี้กับตอนนั้นไม่เหมือนกัน
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
อย่าคิดเยอะ
เอาเอาวันนี้ก่อนเอาวันนี้ก่อนใจเย็นโอเค
เอาตามนั้นครับโอเคสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ